สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็หลังจากที่หลายๆคน request มานะครับ ไอตัวรถ 3408 DT นะครับ ที่บอกว่าสภาพดีๆ คือคันนี้นะครับผม แอดลองขับเรียบร้อยครับ ก็เรา รถใช้น้อยใช้เยอะครับ เราดูที่ น็อตดุมกระทะล้อครับ นี่ก็เห็นได้ว่า พวกสีมงสีมาร์กไม่อยู่ ก็อย่างว่านะครับ รถ10กว่าปีแล้วครับ ปี 2500 เนี่ยขอดูเล่มทะเบียนหน่อยครับ ปี51นะครับ รถคันนี้ ครับ ก็หลังปีใหม่ครับหลาย FC หลาย ๆ ท่านโทรมาครับ อยากให้รีวิวรถคันนี้ครับ ก็จริง ๆ มีพี่จากทาง สุพรรณบุรีนะครับผม ขอมาเลยบอกว่าให้เอารถคันนี้ ไปส่งนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ครับ ก็คนท่านอื่นก็ยังมีโอกาสนะครับ อยากได้ก็ ทักมาครับ รถคันนี้ราคา 145,000นะครับ เป็นตัวรถเปล่าๆครับ แอดบอกว่าดีมากเลยรถคันนี้ ดู จุ่มล้อหน้า เครื่องน่าจะแห้งๆเกลี้ยงๆครับ มีรอยเปลี่ยนคลัตช์มาหนึ่งทีนะครับ อย่างอื่นก็ดีครับ รถไม่เคยติดใบมีดหน้านะ เพราะฉะนั้นเพลาหน้านี่ 100%ครับ เดี๋ยวแอดเปลี่ยนไฟให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไอ้ทำ ไอ้ฝาครอบพลาสติกให้ใหม่ อาจจะใช้ตัวยึดนะครับ ยางหน้าล้อนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็น ยางเบอร์ 8 16 ของโอตานิ ยางหลังคู่หลังก็ถือว่าดีเลยครับผม ข้างนี้แห้งๆเกลี้ยงๆครับ เป็นรถไร่นะครับ ไม่เคยลงนา ท้ายก็แห้งๆเกลี้ยงๆครับ อันนี้คือแอดยังไม่ได้ล้างนะฮะดูจากขี้โคลนครับสภาพขี้โคลน มันไม่ได้วิ่ง เยอะหรอกครับ เพียงแต่รถเขาไม่ได้ล้าง ไมล์ 1,800สายไมล์น่าจะขาดนะครับดูนะ มาฟังเสียงเครื่องนะครับ เอาเล่มทะเบียนออก มัน ต้องเร่งๆหน่อยฮะ เนี่ย คือเขาเรียกว่าการสั่นแบบ resonance นะครับ จังหวะความถี่ไม่ได้มันจะสะเทือนเยอะหน่อย แต่พอเราเร่งเครื่องขึ้นมาอีก มันจะทำให้ไม่ได้ยินเสียงสั่น จะให้ดูว่า เครื่องรถจะเครื่องจะดีมากครับ ไม่มีไอเลย ไม่มีควัน ไม่มีไอให้เห็นนะครับดูกันชัดๆนะครับ สิ่งที่ควรเช็คก็คือฝาสูบ โป่งไหม ถ้าฝาสูบโป่ง มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นน้ำดันพุ่งออกมาครับ อันนี้คือ หม้อน้ำไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวแอดล้างให้นะครับ ฝาสูบโป่งน้ำมันจะดันเหมือนน้ำพุนะครับ แต่อันนี้หม้อน้ำปกติวาล์วน้ำปกติ เดี๋ยวเราลองเร่งดูหน่อยครับ โอเคแสดงว่าปั๊มน้ำทำงานดีนะครับเดินดีเลย เดี๋ยวล้างหม้อน้ำให้ใหม่นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ เครื่องไม่เคยแกะนะ แดงเปี้ย รถถ้ารถราคานี้ครับ ที่แอดบอกครับว่า บางคนหลายคนอาจจะกำลังชั่งใจอยู่ครับ ระหว่างรถไถเก่านอกกับรถไถ ในไทยครับ แอดไม่ได้ว่ารถเก่านอกไม่ดีนะครับแอดเดินทางไปที่ญี่ปุ่นไปดูรถไปดู ก็เห็นว่า ด้วยเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาไปไกลมากครับเรื่องรถครับ แต่ก็อย่างว่าครับถ้าเกิดมันราคาที่สูสีกับตัว3408นะครับตัวเนี้ยครับ ในราคาที่ ลูกค้าจับต้องได้คือแสนกว่าบาท แล้วถ้าเกิดรถมันสภาพดีครับ ก็ แอดแนะนำว่าน่าจะเป็นตัว L34 บ้านเราดีกว่า หรือว่า L28 ดีกว่าครับ เพราะว่าอะไรบ้านเราเดินเข้าไปศูนย์ไหน เดินเข้าไปที่ไหนก็มีครับ หรือว่าจะซื้อกับแอดโดยตรงก็ได้ครับ ปลอดภัยครับ เก็บเงินปลายทางได้ ไม่มีปัญหา อีกอย่างหนึ่งที่ดีคือตรงนี้ครับ ลูกค้าที่ไม่มีตังก็สามารถเอาเล่มทะเบียนนะครับ ไปติดต่อทางกสทางธกส.แล้วเข้าร่วมโครงการ ในการแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนะครับ มันจะได้เงินเขาเรียกว่าเงิน เขาเรียกว่าอะไรเงินกู้ ดอกเบี้ยต่ำนะครับ ผ่อนประมาณ 5-6 ปีขึ้นไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่แอดเคยรับทราบจากธกส.คือผมแอดเองไม่เคยเห็นธกส.ตามยึดรถลูกค้าเกษตรกรนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเรามีน้อยมีมากเราก็คุยกับเขาได้ครับ จะผ่อนดอกเบี้ย หรือผ่อนเงินต้น หรือผ่อนทั้งดอกเบี้ยทั้งต้น อันนี้ไปคุยกันครับ สุดท้ายเขาก็จะมีการโครงการประนีประนอมหนี้ครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดเรากู้เงินธกสมา ให้เรามีวินัยนิดนึงครับ ส่งเขาให้หมดก่อน เหลือจากนั้นก็จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็ไม่ใช่ว่ากู้เงินมาที่จะซื้อรถแล้วเอาไปใช้อย่างอื่น อันนี้ก็มันก็ไม่ถูกนะครับ เราเอารถเอาเทคโนโลยีไปเพิ่มมูลค่าครับ ไม่ว่าจะเป็น เอาไปช่วยขุดมัน เอาไปช่วยสูบน้ำสูบน้ำสูบได้ยังไง สูบได้อย่างไรก็คือ PTO ด้านหลังครับ เอาไปต่อพ่วงกับชุดปั๊มน้ำได้ หรือจะเอาไปตัดหญ้าได้หมดครับ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเกิด อยากจะได้ครับ อันนี้แอดตอนนี้วันนี้แอดมาอยู่โกดังด้านหลังนะครับ พวกขูดมันพวกผานไถเยอะนะครับผม เอาใครสนใจนะครับ ไม่ได้ วันนี้มาแบบรีบๆนะครับ เนื่องจากมันมืดแล้วก็ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับผมอยากได้รุ่นไหน L34 แอดมีเยอะครับ L34 มีเกือบ10คัน10คันเลยครับ ส่วนมาก ทุกคันนะครับที่แอดมีจะมีเป็นเล่มทะเบียนทั้งหมดแล้วก็ชุดโอนนะครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เงินน้อยนะครับ อยากปรึกษาธกสไปหาธกสใกล้บ้านท่านได้เลยครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้ก็ คลิปที่แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไปแล้วมาคลิปนี้ก็ฝากสวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านครับ ก็หวังว่าจะได้รับใช้ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ครับ วันนี้สวัสดีครับ